กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมมวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวย ฮานอยหรือว่ารัฐบาลเวียดนามฮานอยสี่ฮานอยนะคะ ได้แก่เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะพี่น้องจ๋า ก็มาให้แนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันอาทิตย์ที่สิบเดือนเจ็ดนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะหวยฮานอยนะคะ ก่อนที่จะมารับชมแล้วก็มารับฟังผลสรุปของ งวดประจำวันที่เก้านะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำจ้า ตัวเลขก็อาจจะมีคำนวณ เข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขก็แอดมินก็คำนวณเองนะคะ โอเคนะคะพี่น้องจ๋าเรามารับชม ผลสรุปของงวดประจำวันที่เก้ากันดีกว่าว่าวันออกตัวไหนบ้าง บินแรกนะคะเลขตารางรายวันนะคะ เลขตารางรายวันสามสี่สี่สามเข้านะคะ เอ่อ สองเก้าไม่เข้า ห้าเจ็ดไม่เข้า เก้าห้าไม่เข้า สามเจ็ดไม่เข้าสี่แปดมีเข้านะคะ เลขตารางสี่แปดเข้าค่ะ ส่วนเลข เจาะเน้นนะคะเจาะเน้นให้ก็มี สี่สามเข้านะจ๊ะ สี่ห้าเข้านะคะสี่แปดเข้านะคะ แล้วก็หกศูนย์ไม่เข้าหกหนึ่งไม่เข้าห้าเจ็ดไม่เข้า หกศูนย์เก้าถ้าใครกลับหัวเป็นศูนย์หกก็เข้านะคะพี่น้องจ๋า สองเก้าไม่เข้า เบิ้ลไม่มีเบิ้ลเลยนี้ไม่มีเบิ้ลเบิ้ลอยู่ข้างหน้าสี่สี่สามอันสี่สี่ สี่สี่แปด อ่าสามสี่สามตัวตัดเล่นเข้านะคะแล้วก็ เลขจุดของวันที่แปดก็เข้านะคะสี่สาม ส่วนเลขจุดของวันนี้ไม่เข้านะคะจุดได้อ่าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ ไม่เข้านะคะ ก็เข้าอยู่สี่คู่สี่ชุดอยู่นะคะพี่น้องส่วนเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวโค้งสุดท้ายนะคะก็มี มีเข้าสี่ห้านะจ๊ะพี่น้องสี่ห้าเข้านะคะ ห้าเก้าเก้าห้าเข้านะคะชุดกัน เก้าสองสองเก้าเข้านะคะรอบแรก อืม สี่สามเข้านะคะ ตัดเล่นเป็นห้าเก้า เข้านะคะก็ออกเข้าอยู่หลายรอบอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็โอเคเนาะก็มีเข้าอยู่แบบนี้ก็ดีใจกับ ทุกๆท่านที่รับชมนะคะโอเคจ้าเรามาดูเลขตารางของวันที่วันอาทิตย์ที่สิบกันดีกว่าว่า <coughs> มีตัวไหนบ้าง เลขตารางไปเลยสาม ห้า สองหก สี่แปดนะคะเลขตารางนะคะเดี๋ยว สามห้าสองหกสี่แปดอย่าลืมนะคะเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันนะอย่าลืมกลับหัวนะ ส่วน เน้นเจาะ ไปที่เลขห้า ก็ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดนะคะ ส่วนตัวที่เอสชอบก็จะเป็นห้าสองกับห้าแปดนะคะ เลขสาม สามก็ไปสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเก้าตัวที่เอสชอบสามเก้ากับสามหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันชุดกันไปที่สองหก แปดหก แปดเจ็ด เก้าแปดนะคะตัวที่เอสชอบก็สองหกกับเก้าแปดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เบิ้ลนะจ๊ะเบิ้ลไปที่สามสาม แล้วก็ห้าห้า สามตัวตัดเล่นเอาไปที่ เจ็ดสามเก้านะคะ เลขทูบเอาทูบของเมื่อวัน วันที่เก้านะจ๊ะก็คือ หนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ หนึ่งหกเจ็ดนะคะ จะเป็นเจ็ดเจ็ดหกเก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเรากลับหัวให้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ